ในเนื้อหาที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของนวัตกรรมการเรียนรู้ค่ะ
ความหมายและประเภทของนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมการเรียนรู้ หรือนวัตกรรมทางการศึกษา หมายถึงแนวคิด วิธีการ สื่อกระบวนการ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ หรือพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว นำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีคุณภาพยิ่งขึ้น ประเภทของนวัตกรรมการเรียนรู้ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆนะคะ ประเภทแรกเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์และสิ่งประดิษฐ์ ยกตัวอย่างเช่น แบบฝึกทักษะ ชุดการเรียน ชุดกิจกรรม ชุดการสอน เอกสารประกอบการสอน บทเรียนสำเร็จรูป บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน วีดิทัศน์ เกม นิทาน การ์ตูน สื่อผสม หนังสือ ประเภทที่สองคือรูปแบบ เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่น รูปแบบการจัดการเรียนรู้ เทคนิคการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ เช่น เกม การจัดการเรียนรู้แบบโครงการ การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สรุปได้ว่านวัตกรรมการเรียนรู้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือประเภทผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์ และประเภทรูปแบบเทคนิควิธีการ นักวิจัยสามารถเลือกประเภทของนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับการแก้ปัญหาของผู้เรียน สำหรับการเลือกนวัตกรรมการเรียนรู้ มีหลักสำคัญในการเลือกทั้งหมด ห้า ประการนะคะ ประการแรก นวัตกรรมการเรียนรู้ต้องสัมพันธ์กับจุดมุ่งหมาย หรือวัตถุประสงค์ของการวิจัย สอง นวัตกรรมทางการเรียนรู้หรือนวัตกรรมการศึกษาต้องเหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียน สาม พิจารณาความเป็นไปได้และค่าใช้จ่ายในการใช้นวัตกรรมนั้นๆ นวัตกรรมหากมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณ ผู้วิจัยอาจเลือกใช้นวัตกรรมอื่นทดแทน สี่ พิจารณาความสะดวกและความสามารถในการใช้นวัตกรรมทางการเรียนรู้ และ ห้า พิจารณาถึงความคุ้มทุนและคุ้มค่ากับนวัตกรรมทางการเรียนรู้ที่นำมาใช้ในการวิจัยค่ะ
อ่าค่ะหลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับประเภทและความหมายของนวัตกรรมการเรียนรู้แล้ว เราสามารถสรุปได้ว่า นวัตกรรมการเรียนรู้ หรือนวัตกรรมทางการศึกษา หมายถึงแนวคิดวิธีการ สื่อกระบวนการ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ หรือพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพยิ่งขึ้นสำหรับนวัตกรรมการเรียนรู้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นคือประเภทแรกก็คือประเภท ผลิตภัณฑ์หรือสิ่งประดิษฐ์ และประเภทที่สองเป็นประเภทรูปแบบเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ ซึ่งนักวิจัยสามารถเลือกประเภทนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับการแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ค่ะ และลักษณะของนวัตกรรมการเรียนรู้แต่ละประเภทก็จะมีรายละเอียดและจุดเด่นที่นำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไป นักวิจัยอาจเลือกแบบใดแบบหนึ่ง หรืออาจจะผสมผสานกันในงานวิจัยของนักวิจัยก็เป็นได้ และในการเลือกใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ในการวิจัย ผู้วิจัยควรพิจารณาให้ครอบคลุมทุกประเด็น โดยเฉพาะต้องสัมพันธ์กับจุดมุ่งหมาย หรือวัตถุประสงค์ของการวิจัย หรือการแก้ผู้แก้ปัญหาผู้เรียน ให้เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียน เพื่อให้มีการพัฒนาผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าค่ะ